ตามหารถเข้าสวนวันนี้มี Dmax เครื่อง สามพันสี่คูณสี่ มาฝากค่ะ รถเข้าใหม่เลยค่ะ หลายคันเลยค่ะลูกค้า สต็อกเพียบมีให้เลือกทุกสีนะคะ สำหรับรถของเสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้า เราคัดรถเกรด A นะคะ คัดรถเกรด A มาใส่ของแต่งให้ใหม่ค่ะ บันไดข้างกันชนท้ายนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้ ในส่วนของรถนะคะ ตอนเดียวเข้าสวน Dmax จะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ลูกค้า ก็จะมีปีใหม่ๆนะคะ มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามน้องเอมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ อีกคันจะเป็นสีเทาแลมโบค่ะ ของแต่งครบชุดนะคะ บันไดข้างกันชนท้ายแม็กไลเนอร์มีมาให้ครบค่ะ อยากผ่อนเท่าไหร่แจ้งได้นะคะ ค่างวดขึ้นอยู่กับปีรถแล้วก็ราคารถค่ะลูกค้า นี่คันนี้สีขาวนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแต่ละคันกันค่ะ วนรอบรถให้ดูก่อนนะคะ ลูกค้า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ห้าหมื่นนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า สำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น ค่ะลูกค้า ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้โฉมหน้าพลิกโลกนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าสีดำตัดกับรถสีขาวทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเข้าสวนนะคะ คันนี้รถสวยมากๆนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย ได้อะไรบ้าง คันนี้ได้ซุ้มล้อนะคะ มีซุ้มล้อมาให้เรียบร้อย ในส่วนของล้อจะเป็นล้อบรรทุกนะคะ ลูกค้า เป็นล้อบรรทุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเอาไปใช้งานเข้าสวนได้เลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ลูกค้า ยางปี สองพันยี่สิบห้า บันไดข้างกันชนท้ายใส่มาให้ครบนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าเกิดสนใจนะคะ ในส่วนของหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ Dmax จะมีสีขาว สีเทาแลมโบ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าตอนนี้ สนใจสีไหนก็สามารถทักถามน้องเอเข้ามาได้ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เช็คเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้ค่ะ ลูกค้าของเราออกได้ทุกจังหวัดออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ชาวสวนพนักงานเงินเดือนนะคะ ถ้าเป็นชาวสวนใช้เอกสารสวนนะคะสำเนาโฉนดสปกทบห้า สมุดเกษตรกรเล่มเขียวนะคะ ใช้แค่สำเนาในการประเมินรายได้ ว่าเรามีสวนอะไรกี่ไร่นะคะ ลูกค้า ใครไม่เข้าใจในเรื่องของเอกสารก็สามารถ ทักถามเซลล์เอได้นะคะ ให้คำนวณยอดผ่อนให้ได้นะคะ โดยรวมรอบรถนะคะ ลูกค้ารถสวยค่ะ นี่นะคะ ติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะเบ้ามือจับกันรอยถลอกนะคะ ลูกค้า บันไดข้างนี่ก็คือของใหม่นะคะ ใส่ให้ใหม่เลย ขอบกระบะนะคะ ให้ดูได้เลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวย ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้า รถไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ของเราตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ รถมีใบเซอร์ให้นะคะ คันนี้ได้หูลากจูงด้วยค่ะ ลูกค้า กันชนท้ายพร้อมหูลากจูงนะคะ นี่ค่ะ หรือถ้าใครสนใจเป็นสีอื่นนะคะ ก็จะมีเป็นคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า สีเทาแลมโบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ สียอดฮิตติดลมบนนะคะสำหรับสีนี้สีเทาแลมโบนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ กุญแจนะคะ ลูกค้าดูซะก่อน แม็กล้อแฮมแฮมเมอร์นะคะ เป็นยางบรรทุก ไล่ให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะ สีเทาแลมโบค่ะ เบ้ามือติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ขอบกระบะด้านซ้าย เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ให้ดูขอบกระบะกันก่อน ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยน้องเอเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ประวัติเครดิตดีมีผ่อนอะไรก็ได้ บ้านรถบัตรเครดิตมอเตอร์ไซค์ซิงเกอร์อีออนเฟิร์สช้อยนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ใครที่ไม่สะดวกมานะคะ สามารถเช็คออนไลน์กับน้องเอได้นะคะ ไม่สะดวกมานะคะ ขอรูปเพิ่มเติม เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อน ถ้าโอเคทำจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะได้เลย เตรียมเอกสารให้ครบน้องเอไปเซ็นให้ที่บ้านนะคะ ผ่านแล้วไม่สะดวกมาก็มีบริการส่งรถให้นะคะ ลูกค้า ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถดูตามกันไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอให้ดูนะคะ ขอบกระบะต่างๆ ที่ความน้ำท่วมมาไหมเขาดูยังไงนะคะ ตามน้องเอมาได้เลยค่ะลูกค้า วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ สวยมากนะคะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ เกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ใช้งานง่ายนะคะของ Dmax พวงมาลัยสามก้าน ขอบกระบะนะคะ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านใน ก็จะเรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะลูกค้า หัวน็อตแผงประตูไม่มีรอยขยับนะคะ เป็นประตูไฟฟ้าค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านซ้ายกันนะคะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติม หรือฟังเสียงเครื่องยนต์ก็โทรตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ให้เซลล์เอสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังได้นะคะ เปิดกล้องดูได้นะคะ โชว์รูมใหญ่ได้มาตรฐานค่ะลูกค้าของเรามีศูนย์บริการตัวเองนะคะ รถทุกคันก็จะเข้าศูนย์บริการนะคะ ทีมช่างตรวจเช็คให้แบบนี้เลย ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยก่อนเอามาจอดขายนะคะ สบายใจได้ นี่นะคะเม็ดอาร์คนะคะ ฝั่งด้านซ้าย เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวจ้า ภายในก็สะอาดเบาะสภาพตึงๆนะคะ ไม่มีรอยย่นฟองน้ำหนาๆ สนใจคันไหนสามารถแคปหน้าจอโทรหาน้องเอได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เบอร์นี้แอดกันเข้ามาได้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีกคันหนึ่งค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะลูกค้านี่นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น นะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ สียอดฮิตติดลมบนนะคะ สายคันนี้ก็สีนี้ก็ขายดีนะคะ ลูกค้าดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ได้อะไรบ้างมาดูกันเลยสำหรับยางก็เป็นยางสภาพพร้อมใช้งานปี สองพันยี่สิบห้า ซุ้มล้อมีมาให้บันไดข้างใหม่แกะกล่องนะคะ โดยรวมรอบคันรถสวยลูกค้าน้องเอให้ดูขอบกระบะได้เลย นี่นะคะแม็กไลเนอร์ค่ะลูกค้า สภาพสวยๆนะจ๊ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ห้าหมื่น ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจรถของเซลเอ สามารถโทรตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เครดิตดีหมายถึงมีผ่อนอะไรก็ได้ บ้านรถบัตรเครดิตมอเตอร์ไซค์ซิงเกอร์อีออนโฟร์ชอยนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครไม่เข้าใจเงื่อนไขก็สามารถโทรตรงกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ลูกค้าประตูไฟฟ้าค่ะ เบาะหนังนะคะ คอนโทรลหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด พวงมาลัยสามก้าน ภายในก็ใหม่อยู่นะคะ ลูกค้า สนใจรถคันนี้สามารถปรึกษาเซลเอได้ โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ ถ้าสนใจรถของเซลเอนะคะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ปรึกษาเอกสารเพิ่มเติม ชาวสวนใช้เอกสารสวน สำเนาโฉนด สปกทวห้า สมุดเกษตรกรเล่มเขียวใช้ได้หมดเลย สวนติดพ่อติดแม่ลูกเอามาใช้ได้นะคะ หรือถ้าเป็นอาชีพอื่นนะคะ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บรรจุเดือนเดียวก็สามารถซื้อรถได้ หรือใครที่เกษียณแล้วนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้แค่สามอย่างนะคะ แล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลังค่ะหกเดือนนะคะ ค้าขายรับเหมาออกได้หมดนะคะ สนใจเป็นคันไหนสามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้ ตอนเดียว สี่คูณสี่ ของเรามีให้เลือกเยอะนะคะ ลูกค้ามีทั้ง Toyota และ Isuzu Dmax ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ โซนไกลๆนะคะ ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติม ลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถจองออนไลน์นะคะ ไม่สะดวกมาเราไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน จัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอเอาไปส่งให้ ถ้าไปถึงรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้ค่ะลูกค้า เปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ โทรตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก จ้า